เปิดเรื่องกระซิบเบา คืนหนึ่ง มีชายหนุ่มขับรถกลับบ้านผ่านป่ามืดเงียบ เขาเห็นหญิงสาวยืนโบกรถริมทาง เสื้อขาวผมยาวปกหน้า ด้วยความสงสารเขาจึงจอดรับ หญิงสาวขึ้นมานั่งข้างนี้ แต่ไม่พูดอะไรเลย เพียงบอกปลายทางว่าบ้านท้ายซอยเก่า เมื่อถึงเขาหันไปจะบอกลา ที่นั่งกลับว่างเปล่า ชายหนุ่มตกใจสุดขีด รีบวิ่งไปถามชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเพียงมองแล้วตอบเสียงสั่น นั่นคือลูกสาวบ้านนั้น เธอเสียชีวิตไปตั้งแต่สิบปีก่อนแล้ว เสียงลมหวีด กลุ่มวัยรุ่นสี่คนท้าทายกันเข้าไปบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน บ้านนั้นถูกปิดตายมานาน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ พวกเขาหัวเราะบอกว่าไม่มีผีหรอก แค่เรื่องเล่า เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับและเสียงไม้ลั่นดังขึ้น ไฟฉายส่องไปเห็นโต๊ะอาหารเก่า ที่ยังวางถ้วยชาม แต่ที่น่าขนลุกคือทุกถ้วยมีเศษอาหารเน่าเปื่อย เหมือนเพิ่งกินทิ้งไว้เมื่อวาน ทันใดนั้น เสียงเก้าอี้เลื่อนดัง ครืด เงาดำสี่เงามานั่งรอบโต๊ะจ้องมาที่พวกเขา และหนึ่งในเงานั้นพูดเสียงเย็นว่า ที่นี่ไม่เคยขาดแขกเลย ปิดดัง จบคริงโรงเรียนเก่าดังขึ้น มีข่าวลือว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกปิดใต้หลังเกิดอุบัติเหตุใหญ่ แต่ทุกคืนวันศุกร์จะยังได้ยินเสียงกริ่งเรียนนักเรียนดังขึ้นเอง คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มแอบปีนเข้าไปพิสูจน์จน เขาเดินผ่านห้องเรียนที่เต็มไปด้วยโต๊ะเก่า ฝุ่นจับหน้าบนกระดานดำมีข้อความเขียนด้วยชอล์กใหม่เอี่ยมว่า อย่ามาสายอีก ทันใดนั้น ประตูห้องเรียนปิดดังปัง และเสียงเด็กนักเรียนหัวเราะเจือยแจ้วก็ดังรอบห้อง ทั้งที่ห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย เสียงชอล์กขีดเขียนดังกรีดดด จบนลึกลับ ไอเดียงวูดรถไฟดังท่ามกลางความมืด คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งกลับบ้านดึก เขาเห็นรถไฟเก่าจอดที่ชานชาลาร้าง ทั้งที่ตารางเดินรถปิดไปนานแล้ว ด้วยความสงสัยเขาก้าวขึ้นไปนั่ง ข้างในตู้โดยสารมีผู้โดยสารแต่งกายโบราณเต็มไปหมด ทุกคนเงียบกริบ นั่งก้มหน้าเหมือนหุ่นไร้ชีวิต จนเขาหันไปมองป้ายหน้าต่าง เห็นตัวอักษรเขียนว่า ขบวนสุดท้ายสู่โลกหน้า ทันใดนั้นผู้โดยสารทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ดวงตาว่างเปล่าจ้องตรงมาที่เขา เสียงหวูดลากยาวก่อนเงียบลงกระทันหันที่แซงหวูดรถไฟลากยาวเปิดช้า ชายหนุ่มพยายามลุกออกจากเก้าอี้ แต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ เหมือนถูกตึงไว้กับพื้นตู้โดยสารขบวนรถไฟเคลื่อนออกจากชานชาลาด้วยความเร็วหน้าต่างด้านนอก ไม่ใช่ทิวทัศน์เมืองอีกต่อไป แต่กลายเป็นทุ่งกว้างมืดมิดเต็มไปด้วยเปลวไฟลุกโชน ช่วงผู้โดยสารทุกคนยิ้มพร้อมกันเผยฟันสีดำผุพัง เสียงหัวเราะเย็นเยียบดัง สะท้อน หนึ่งในนั้นกระซิบใกล้หูเขา แล้วไม่มีขบวนกลับ เสียงหวูดแหลมสูงปิดท้ายก่อนทุกอย่างดับ อยู่แปดสามอีเวต เสียงหวูดรถไฟเบาลงก่อนจอดสนิท ขบวนรถไฟหยุดนิ่ง เสียงล้อสั่นเครือกับร่างเก่าที่ไม่รู้จัก ชายหนุ่มคอยทรีลืมตามองออกไป เบื้องหน้าไม่ใช่ชานชาลา แต่เป็นทุ่งหมอกสีเทาอึมครึม มีป้ายไม้เก่าเขียนด้วยอักษรลางเลือน สถานีสุดท้ายของผู้พลัดหลง เขาลงจากตู้โดยสาร ก้าวไปบนพื้นทรายเย็นทุกเสียงเงียบ นอกจากเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ทันใดนั้น แสงจากหมอกสว่างขึ้นเผยให้เห็นเงาคนยืนรอบตัว ดวงตาไร้แสง ทุกคนยิ้มเย็นเยียบ กระซิบพร้อมกันว่า เจ้าจะอยู่ที่นี่ ตลอดกาล ชายหนุ่มสะดุ้งหันกลับไปยังรถไฟ แต่ขบวนที่พามา หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงหมอกและเสียงกระซิบ ที่ย้ำว่าเขาไม่มีวันกลับ เสียงหวีดลมและเสียงหัวใจเต้นจบ หวีดลมและหมอกหนาทึบชายหนุ่มยังคงยืนอยู่กลางหมอกหนา สถานีสุดท้ายที่เขาเดินลง ไม่มีใครออกคำสั่ง ไม่มีประตู ไม่มีทางกลับ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มเดินตามเสียงกระซิบ เจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดกาล เสียงกระซิบเริ่มเบาลงเมื่อเขาก้าวเข้าไปในทางเดินมืด ภาพสลัวของบ้านคุณตาปรากฏขึ้น ท่ามกลางหมอก เป็นบ้านของเขา บ้านจริง ๆ ที่เขาจากมายิ่งเข้าใกล้ ภาพบ้านยิ่งชัด เสียงแม่เรียกชื่อดังเข้าหูพบ กลับบ้านนะลูก เขารีบวิ่งเข้าไป แต่หมอกก็พัดมาอีกครั้ง และทันใดนั้น เขากลับรู้สึกตัว ชายหนุ่มตื่นขึ้นในโรงพยาบาล เครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สายตาเขายังพร่าเล็กน้อย แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้คือ หมอกหนาวเสียงรถไฟ และความรู้สึกเหมือนอยู่ ระหว่างโลกสองฝั่ง พยาบาลเข้ามาเช็คชีพจร และเตือนว่าคุณถูกรถชนหนัก โคม่าไปหลายวันแล้วนะคะ ชายหนุ่มมองไปรอบเตียง เห็นเครื่องมือและเพดานห้อง แต่ภาพหมอกหนาวสถานีสุดท้าย และเสียงผู้โดยสารเงียบยังติดอยู่ในใจเขาเหมือนความฝันหรือความจริงที่ไม่อาจอธิบาย ไม่ได้จบที่ร่างกายตื่นขึ้น บางเรื่องราว ยังคงติดตามคุณในระหว่างฝันและความจริง รถไฟลึกลับอาจจะไม่เคยพาเขาไปไหน แต่พาเขาเข้าใจว่าเวลาที่เหลืออยู่บนโลกนี้ แต่ลมหายใจคือโอกาสกลับบ้านอย่างแท้จริง Variant สแตนยายลี้ลับ ชายหนุ่มฟื้นและเผชิญความจริง ไอ ดี คูลจิงนายเปิดเรื่องเบาคล้ายเสียงฝัน ชายหนุ่มฟื้นขึ้นมาในเตียงโรงพยาบาล ร่างกายยังเจ็บปวด แต่ใจเขายังติดค้างกับภาพหมอกหน้ารถไฟ ลึกลับสถานีสุดท้ายและบ้านในฝัน ทุกอย่างเหมือนจริง เกินกว่าจะเป็นแค่ฝัน คืนนั้นเขานอนหลับอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่การหลับธรรมดา เขากลับไปยังหมอกหนาวเสียงกระซิบและเงา ผู้โดยสารยังตามมา เขาเห็นบ้านร้างและโรงเรียนร้างปรากฏอยู่รอบตัว และทุกภาพล้วนสะท้อนเหตุการณ์จริงที่เขาเคยประสบ รถชน สถานีร้าง และคนที่เขารู้จัก เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นภาพสะท้อนของจิตใต้สำนึกที่ยังค้างค้าง ทุกสิ่งที่เขาเห็นเป็นสัญญาณเตือน ให้เขารักษาชีวิต ปรับความคิดและแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ชายหนุ่มเริ่มตระหนักว่าหมอก ลี้ลับ และรถไฟ คือสัญลักษณ์ของกรรม บ้านร้าง โรงเรียนร้าง คือการเตือนให้ระวังอดีตและการกระทำของเขา บางครั้ง ความตายไม่ได้จบทุกสิ่ง แต่เป็นกระจกที่สะท้อนสิ่งที่เราละเลยในชีวิต และเมื่อฟื้นขึ้นมา เรามีโอกาสแก้ไขกลับบ้านสู่ชีวิตจริง และไม่หลงทางในหมอกแห่งอดีตอีก เสียงเครื่องวัดชีพจรเต้นเป็นจังหวะเบาจบเรื่อง เสียงลมพัดและกระจกกระเบา หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจกเก่าในห้องร้าง ทุกครั้งที่เงาสะท้อนในกระจกเปลี่ยนไป ร่างของเธอไม่ใช่เพียงเงาตัวเอง แต่มีร่างแปลกตีนยืนอยู่ข้างหลัง เธอหันกลับไป ไม่มีใคร แต่เมื่อมองกระจกอีกครั้ง ร่างนั้นยิ้มเย็น และกระซิบเสียงเบาว่า ฉันอยู่กับเธอตลอดไป เสียงกระจกสั่นก็ก่อนเงียบลง จบใดเอกเอก